สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาตัดแต่งกิ่งบักเขือ ตัดแต่งกิ่งก้านใบค่ะ ให้บักเขือเปราะ เขือเปราะคางกบของเฮาค่ะ ต้นนี้ได้ปีกว่าละค่ะ ได้ปีกว่าแล้วเนาะ ทุกเทื่อบุ๋มก็มีแต่ถอนถิ่ม โอ้ย เพลี้ยลงค่ะพี่น้อง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยอ่อน นี่ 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 เห็นบ่ เพลี้ยอ่อนลง นี่ อุ้ย เพลี้ยอ่อนลงบักเขือ เพิ่งแต่เคยเห็น โอ้ย พอดีละสิได้มาตัดออกค่ะ เพลี้ยอ่อนลงนะ ดอกกำลังเกิด บักเขือมันมักหน้าหนาวหรือมักหน้าร้อนนะพี่น้อง ซุเทื่อปลูกหน้าหนาวมันคือบ่เกิด เอ้ย มันคืออั่นตายค่ะ บัดหน้าหนาวปีนี้เขาคือยังเนาะ เพราะว่าบุ๋ม อาจจะเป็นเพราะบุ๋มตัดแต่งกิ่งใบมาเรื่อยๆ เนาะ ตัดใบตัดแต่งกิ่งเขามาเรื่อยๆ รอบแรก แรกๆ ที่บุ๋มหัดปลูกใหม่ๆ บุ๋มมีแต่ถอนถิ่มค่ะ บัดตาทีนี้บุ๋มก็เลยสิมาเฮ็ดคือเก่าค่ะ ตัดแต่งกิ่ง คืนความสาวให้เขา เดี๋ยวบุ๋มมาตัดก่อน เว้าแล้ว เขาก็สิลามออกจั่งซี้ เขาแตกมาใหม่ เขาก็สิใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แม่เฮา ให้เฮาได้เก็บกินเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ตกใจเบิด มันหยังอะ โอ้ย งึดหลายมาเด้อขวัญเอ้ย ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อ ให้คนจักบาทก่อน โอ้ ผมเว้าฮอดไสล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> นั่งกับหม่องเลย ก้มบ่ได้ ต้องนั่งแบบนี้ล่ะค่ะ นั่งเหยียดขาไปทางพุ้นล่ะ ไผบอกต้นเตี้ยหลาย บักเขือเปราะ ปลูกเทื่อหนึ่งได้กินหลาย ได้กินโดน เทื่อหนึ่งเนาะ ปลูกเทื่อหนึ่งเขาก็ได้กินโดน บักเขือเฮา ซุเทื่อน่ะปลูกบักเขือบ่ค่อยได้กิน บ่ค่อยได้กินโดนแบบนี้ค่ะ เฮาต้องตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งก้านใบให้เขาแบบนี้ คืนความสาวให้เขา เดี๋ยวเขาแตกขึ้นมาใหม่นี่ สำหรับคนที่บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ สำหรับมือใหม่ คือบุ๋มนี่ล่ะ มือใหม่แรกๆ บุ๋มมีแต่ถอนถิ่มเด้อค่ะ เพราะว่าบุ๋มเห็นใบเขาเป็นแบบนี้ บุ๋มก็มีแต่ถอน บัดนี้บุ๋มบ่ถอนเด้ บุ๋มสิตัดอะ บุ๋มจะตัดจั่งซี้ค่ะ แล้วเขาก็แตกขึ้นมาให้เฮาได้เก็บกินเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบุ๋มไปเบิ่งช่องพี่เพิ่นน่ะค่ะ บ่ว่าจะเป็นช่องพวกพี่ผ้า พวกพี่ต้อมอะค่ะ ที่เพิ่นปักชำกิ่งเนาะค่ะเนาะ ปักชำกิ่งบักเขือแหมค่ะ บุ๋มยังบ่เคยเฮ็ดอยู่ แล้วก็บักเขือแม่ต้อยเด้อค่ะเด้อ บักเขือม่วงอะ ดก ต้นอยู่บ้านแม่ต้อยอะ บักเขือม่วงที่ลาวเก็บทุกปีให้เบิ่งทุกปีนะคะ ดกดก ต้นเฒ่าๆ ก็ดก บุ๋มอยากได้จั่งซั้นอยู่ค่ะ แต่อากาศบุ๋มอยู่นี่มันบ่เอื้ออำนวยเนาะค่ะเนาะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั่นล่ะค่ะ ต้นละสี่ห้าหน่วยก็กินมันโลด ดีกว่าบ่ได้กิน ดีกว่าซื้อเพิ่นกิน กิโลละ 9 กิโลละ 10 พู้นเด้ค่ะ กิโลละ 10 เหรียญ ซื้อมากินหน่วยดำปี๋ๆ หน่วยเขียวอยู่นั่นแหล้วค่ะ ผ่าเข้าข้างในมันละเป็นสีดำ บักเขือมันบ่สดเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ผมก็สิตัดออกจั่งซี้ ตัดแต่งกิ่ง คืนความสาวให้ต้นบักเขือของเฮา ปลูกพืชผักในต่างแดนจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ต้องเอาใจใส่แหน่จักหน่อย เมื่อกี้นี่หมาเห่า บุ๋มตกใจเบิด ลูกบุ๋มมันกวนหมาหื้อใดบุ นี่ ตัดออกแบบนี้ ตัดออกไปโลด เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาจั่งซี้ อันนี้ตั้งแต่กี้บุ๋มตัดมาเรื่อยๆ เด้นี่ค่ะ เขาก็เกิดดอกเกิดหมากมา ให้รอบละสี่ห้าหน่วย พอได้เก็บกินอยู่ค่ะ ต้นนี้นะ ต้นนี้มันก็เฒ่าแล้วเนาะ ปีกว่าละแหม มึงนี่ โอ้ เห็นบ่ พอเฮาตัดมาหม่องนี้เนาะค่ะเนาะ เขาก็สิแตกลงทางพี้เด้ บัดนี้เขาก็สิแตกพุ่มออกไปทางพุ้นค่ะ พุ้น อันนี้ผมก็สิตัดออกนี่ค่ะ นี่ ตัดออกหม่องนี้ ปลูกบักเขือในเมืองนอก โอ้ เทื่อสิได้กินเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านอยู่ซองก็บ่เฮ็ดเด้ บ่เคยเฮ็ดหยังเด้ค่ะ บุ๋มอะ เมืองไทยอะ เคยเป็นแต่สาวโรงงาน แต่บุ๋มก็มักปลูกอยู่เด้ค่ะ มักปลูกมักดอกไม้ แต่ก็บ่มีโอกาสได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ตอนเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพฯอะ บ่มีโอกาสได้เฮ็ดเด้ค่ะ ตื่นเช้าก็ไปเฮ็ดงานโลด ตื่นขึ้นเดิกๆ ก็ไปเฮ็ดงาน มาอยู่นี่เป็นทุกอย่างเอาโลดค่ะ หัดเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ไกลบ้านไกลซอง สิมามัวแต่ซื้อเขากินอยู่นี่ มันก็บ่ไหวแล้ว เพราะว่าเฮากินแทบจะทุกมื้อเลยล่ะค่ะ วัตถุดิบไทยๆ ของเฮาขาดบ่ได้คือบักพริกบักเขือนี่ล่ะ บักพริกบักเขือบักหุ่งอันใดที่เฮากินแทบจะเป็นอาหารหลักเลยล่ะค่ะ ขาดบ่ได้ในครัวเรือน โอ้ย เพลี้ยอ่อนลงหลายคักพี่น้อง บุ๋มสิมานั่งฆ่าเพลี้ยอยู่จั่งซี้ล่ะ เนี่ยล่ะค่ะ พอดีเฮาตัดออกเนี่ย แสงแดดเฮาก็ได้ส่องมาถึงนำเนาะค่ะ เอ้า เนี่ย ถอนหญ้าถอนหยังออกให้เขาคุม เอาดิน บุ๋มเอาดินมาเทลงใหม่เด้นี่ ปลูกข้างกันกับต้นบักหุ่งค่ะ ต้นบักหุ่งต้นนี่สิ 2 ปีแล้ว บ่ทันได้ให้หน่วยอยู่ ให้กะซ่างมันเถาะค่ะ ให้มันเป็นร่มเป็นเงาไปเนาะ อันนี้ก็เอาปกๆ โคนๆ มันเข้าไปโลดค่ะ เดี๋ยวก็มีพวกแมลงมากิน ย่อยสลายให้ ปกโลด คุมแดดคุมหยังไป นี่ดินบุ๋มก็ซื้อมาคุมให้ใหม่ ดินอันนี้ซื้อมาจักแม่นดินอิหยัง ดินราคาถูก ดินราคาถูกสิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะนี่ เป็นคล้ายๆ จั่งใดดอก ปลูกหยังบ่เกิด ปลูกหยังบ่งามนี่ คล้ายๆ เป็นเศษไม้เลย มันบ่แม่นดินเลยค่ะ เป็นคล้ายๆ เศษไม้ผสมกับทรายซื่อๆ นี่แหม นี่แหม กระสอบละ 4 เหรียญนี่แหม มันก็เลยอันนี้ สู้กระสอบละ 7 ละ 8 บ่ได้ ปกติบุ๋มก็ซื้อเป็นดินเป็นรถมาเทบึ้มลงรถ มาปลูก นี่ดินจั่งซี้ปลูกหยังบ่งาม เนี่ย แล้วล่ะค่ะ ได้แล้วบัดนี้ เขาก็สิให้แตกยอดแตกใบแตกดอกขึ้นมาให้เฮากินตลอด ยิ่งตัดก็ยิ่งหนุ่ม ยิ่งตัดก็เป็นการยืดอายุของเขาขึ้นไปอีกเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ตัดแต่งกิ่งเพื่อยืดอายุ ยิ่งปล่อยให้เขาเฒ่า เขาก็สิเฒ่า เห็นบ่ เป็นดอกอู้ยั่วเอี้ยมาก งามอยู่ค่ะ ที่เกิดมาใหม่นี่ หน่วยนี่ หน่วยนี่สิรอดหนูบ่นี่ บ่รอดหนูเด้ บุ๋มว่าน่ะ เนี่ย ถ้าบุ๋มจ่งไว้ซ้ำนี่ ไว้ตะกิดนี่ บ่ทันได้พอคาวหนูมาเอาไปกินก่อนค่ะ เนี่ย เกิดดอกเกิดหยังขึ้นมา โทรศัพท์ก็ตัดดูดุ ย้านกลับบ้านเก่าฮู้ใดบุ ใกล้สิได้กลับบ้านเก่าแล้วโทรศัพท์อะ โอ้ คลิปนี้บุ๋มมาซ้ำนี่ล่ะค่ะ มาตัดแต่งกิ่งเฮ็ดมอๆ แมะๆ ไป พอได้มีแนวเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ วนๆ เวียนๆ อยู่นำสวนนี่ล่ะ จักสิเฮ็ดอีหยังละแต่ละมื้อละเว็น ไปข้างนอกก็เสียเงินถิ่มซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ไปซื้อดอกไม้เบิดเงินต้อง 50 60 เหรียญพุ้น ได้ดอกไม้มาห้ากระถางหนึ่ง <laughs> เห็นบ่ คันออกนอกบ้านเฮาก็เสียเงินแหมค่ะ อยู่บ่อยู่ก็หาแต่เรื่องแนวเสียเงิน โอ้ อาทิตย์หนึ่งแต่ละอาทิตย์นี่ รายได้รายจ่าย มันต้องแบ่งเก็บแบ่งออมนำเนาะ บ่นั้นบ่เหลือเด้บุ๋มอะ บุ๋มเป็นคนใช้เงินแบบอันนี้ต้องหักดิบเข้าสวนเลยค่ะ หักดิบสำหรับคนมักช็อปเนาะ ต้องเข้ามาอยู่ในสวนนี่ล่ะ มันจั่งบ่ต้องเสียเงินเสียหยัง โอ้ เว้าหลายก็ยายห่าง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เขือเกิดดอก มะเขือเปราะคางกบของเรา